ตอนที่4 No Justice Time
ว่างจัง
ใช่
ถ้าไม่รีบไปเอาเนื้อมาเดี๋ยวสวยแน่พวกแก อยากรู้ว่าทำไมฉันถึงสูบซิการ์น่ะล่ะก็ฉันไม่อยากสูดอากาศเข้าไปยังไงล่ะ <laughs> ที่เรียกพวกนายมารวมกันในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฉันแค่อยากเอาให้ชัดๆว่าใครคือบอสของเกาะนี้กันแน่
ก็ต้องฉันอยู่แล้ว
ใครบอกต้องเป็นฉันต่างหากล่ะ
ซันจิโน่คนที่ไม่ได้เสยผมเรียบไร้อย่างแกไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นบอสได้แล้วนะ
ฉันมีเหตุผลส่วนตัวนี่หว่าเสยข้างเดียวมีปัญหาไง
แล้วจะเสยข้างเดียวทำไมช่วงล่างของแกมีป๋องแปงข้างเดียวเหรอ
ไว้นะ
แบบนี้เห็นที่จะต้องเปิดสงครามระหว่างแก๊งกันแล้วมั้ง
แล้วไงแกถึงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนละฟ้า แต่เอางั้นก็ได้แต่พวกมันซะอุซบทุยะ
ขอรับชีวิตของโซโลเซียไปก่อนแล้วนะ อุ้ย
ประสบทุกยากความไปแล้วครับ
ตอนนี้แหละถล่มแก๊งลูฟิโอเน่ให้ย่อยยับไปเลย
ขอรับชีวิตของลูฟิโอเน่ไปก่อนแล้วนะ
ชัปเปอรินี่ความไปแล้วครับ
เก็บมันซะนามิโมเร่
ขอชีวิตของซันจิโร่นะ
มัมมามิยา
แก๊งซันจิโน่ล่มสลายไปแล้วครับ
ตู้เซฟตู้เซฟ ว้าวเงินเยอะแยะเลยอาฮะ
นามิโมเร่ความไปก่อนแล้วครับ
ช่างเถอะ แก๊งซันจิโน่ล่มไปแล้ว โรบิต้าจัดการเก็บเจ้าลูฟิโอเน่ให้ได้
ฉันไม่สน
ว่าไงนะ
โซโลเซียถูกหักหลังแล้วครับ อ้าวเฮ้ยความทั้งคู่เลยโรบิต้าความตามไปแล้วครับ
<laughs> สุดท้ายฉันก็คือบอสเนื้อทั้งหมดที่มีบนเกาะนี้จะเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนื้อที่กินอยู่แค่คนเดียวมันไม่อร่อยเลยสักนิด ตอนนี้ ฉันเข้าใจแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันนะ ฉันเหงา เหงาจังเลยถ้านี่คือฝันก็ตื่นได้แล้ว
เจ้าฝันหรอกเหรอเนี่ย
แก